อันมึงเขาคือบ่เอาอันจองใหญ่นะเฮ้ย มันดิ้นนะฮะ ใส่ น้ำยังบ่ทันโพด
โพดได้อาดๆอยู่
ปิดซะก่อนให้มันโพดอวดๆก่อน
เออ อาดๆบ่เอาต้องอวด
น้องจอย
สบายดีพี่น้อง
เออ หายแล้วอีจอย สหายมันละ
ยังบ่มีเงิน
น้องไม้ มันว่าเป็นๆ ได้บักไม้นะสู ขอบใจเด้อป้าลุงที่อันหยังเกาะที่เมตตาน้องไม้ ที่ฝากเงินมาให้น้องไม้ซื้อรถถีบกับ
บ่แม่นลุงมันสอนแล้วบ่จังสิไป
หยังวะ
ลุงมันบอก
ลุงมันบอก
เออ
ไปนะ
โอ้ย บอกก็อย่าคิดเด้อว่ามันสิจำนะ คนบางคน โอ้
บ่จำติ ลุงสิบ่กัดกิน
<laughs> บ่ มันต้องจำ
ต้องจำ เวลาบอกต้องให้จื่อ
ส่งเงินมาซื้อรถถีบให้เฮา เออ คือดีจำ
ไปแล้ว เออ ขอบใจป้ากับลุงเด้อที่อันฝากเงินมาให้เนาะ ที่เมตตาน้องไม้ มันว่า เฮ้ย <laughs> แต่กูบ่ได้บอกเลยเด้อ มันก็มีความน่าฮักของมันนั่นแหละพี่น้อง
กินทงยางเด้อ
30 มื้อแล้วมันสิเป็นนั่นนี่เบิด
ได้บางหูเด้อ
ไม้ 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 หันหน้ามาก่อน ไม้ อันกินอีกอยู่บ่อันเฟอน่ะ <laughs> มันคือสิเบื่อเฟอไปหลายมื้อเติบอยู่ กูเบิ่งทรง
ตั้ง 100
<laughs>
ไหลออกเบิด
ไหลออกเบิดเด้อ
กินทุกอย่างได้
ตัวใดงัวมันน่ะ
ไม่เป็นซีผู้มา
มันมีสูตรผู้ใหญ่ค่ะ
เอามาจนเบิดบ่งัวมันน่ะ
มาเบิด มาเบิด
สัมพอเมื่อวานนี่นะยุ่มๆอยู่นะงัวมัน
งัวข้าวโพดเลือดที่โต
สู
มาเบิด
กำลังสิเตรียมเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นพี่น้องจ๋า ถ้าชิมนำกันเด้อ งานนี้ต้องแป้งนัวมาแน่นอน บ่มีไปใส่ว่าซั่น มันเมือบ้าน มันเอาผักเมือปลูก มันสิเมือหดผัก สั่งมาแหละ ฟ้าวเมือฟ้าวมา สาวจ่อยเด้ มันหากะมาอีนี่นะ
หากะมาค่ะ
หากะตื่น
คุณจอย เออ คืนนี้เป็นอะไรคืนนี้นะ
คือเก่า เป็นสาวจ่อยคือเก่าพี่น้อง
เป็นสาวจ่อยคือเก่า
ยังไม่ยอมนะคะ เออ
ยังบ่ยอมอยู่
จ้า
พอ
เธอและนางจอย ขายขี้หน้าขี้ตาหมด
ซอยกันพี่น้อง ซอยกัน พลังสามัคคีคือเก่าเนาะ
ไผกะล้างแล้วล่ะบ่นี่
บอกอีหลี เขาล้างแล้วแหละ
เขาใส่แล้วเด้อพี่น้อง ใส่เบิดนี่เฮ้ย
ก็บ่แหละ
ขอแหน่เด้อจักห้าโตพี่น้องเอ้ย มื้อวานกูได้ห่อมาเด้อเฮ้ย สองสามโต ฟังให้จบว่ากูห่อหยัง
เอาโตใหญ่ๆนะเจ๊ลงหม้อนี่นะ โตน้อยนะไปไว้ทางใน
เฮ็ดหม้อเดียวนี่ข้าวปุ้น
สอง
เฮ้ย เออ ไผลืมอ่ะ จ้า เจ้าว่าห้องแม่เสี่ยวคือบ่จัก
สังกะสีนะของอีจ้อยกะหนูมา
เออ เขาลืม
มันเมาแล้วมันลืม
10
ลงไปอีก มันแล้วก็แบ่งอยู่แล้ว
2 4 6 8 10 12 พอละเจ๊ 13 พอเฮ้ย
เอาลงอีกโตหนึ่ง
12 พอดีแล้วนะ
14 โต
โอเค หลานสาวพี่น้องเอ้ย ว่าแต่
สบายดีพี่น้อง
ว่าแต่โทรเอิ้น ได้หยังมาให้เกาะ เท้ากับหยังเกาะ
กับบักขามพี่น้อง
มะขามบ้านกูก็มีซะนี่
แม่เฒ่า แม่เว้าน่ะ มะขามบ้านกูก็มี สบายดีพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วพี่น้อง
พ้อกันอีกแล้ว ไปถอนแข้วมาซะบ่มื้อนั้นน่ะ โอ้ งามแฮง
สดๆ ตื่นๆ มาแต่บ้านดงม่วงเด้อ บ่แล้ว บ้านนากลางก็บ่มีบักขามคือกัน
สุกแล้ว เมื่อกี้เฮาตักเองเนาะ แล้วมันสิมีคนหมั่นไส้หั้นนะ ว่า เออ บ่เฮ็ดหยัง มีแต่ถ่ายคลิปหั้นนะ เอ้า บ่ถ่ายคลิปสิได้เบิ่งติ
ใส่เอามา
งึดหลาย กะซาม กะซามน้อย
ใส่กะซามน้อยเนาะ โอ้ย ขาดไปเลย
มันเปื่อย ไผพามึงบอกว่ามันฮู้นะมันบ่สุก
แล้วก็บวก
มันแห้งกะจนเปื่อย อีผีมึงเอ้ย
โดนด่าอีกแล้วพี่น้อง
ตำปลาใส่พี่น้องจ๋า เนาะ
โอ้ย
จองกูหัก
กินจองไปแล้ว อีสนีปะ
สบายดีพี่น้อง
มึงอย่าสิมาสบายดี มึงกินจองกูละนั่น โอ้ย จองหักพี่น้อง
ได้ละค่ะ
เอาไว้ข้างนั่นแล้ว
ก็มันหัก
ก้างนะดึงออกแม่
ไม่ใช่ก้าง ที่ตา
มันแน่นอนเหรอ ตากูน่ะ
ทำไมหูดีจังเลยอะ นิดเดียวก็ได้ยินแล้วค่ะ
โอ้ย แน่นอน แค่ขนาดความคิดสูกูยังรู้เลย
ดมมึงด้วย ใครดมก่อน
ใครแล้วเมื่อกี้นี่
แม่นอยู่
ว่าไงคะ
คุณพี่คะ คุณพี่หมี
พู้น มันอยู่พู้น
คุณพี่หมีคะ
เกาะแขนพร้อม
อย่าลืมทำน้ำข้าวปุ้นให้น้องกินด้วยค่ะ 3 โล
พู้น หน้ามันอยู่พู้น พัดสิหันมาหากู
อันนี้มึงสิยับไปแล้วมึงยับแหละสอบกูเถิด
เห็นแล้ว
<laughs> ศอกกูทื่นมึงนะติ
ปลาแดกเห็น
อ๋อ มึงกินศอกกูได้ จ้าพี่น้อง เซฟซันมาแหละ เอา
ว่าเธอเบิ่งว่าปลาแดกเลย
นางก็สิระเบิดแป้งนัว ไปเอาแป้งนัวมาให้นาง ห่วย มึงสิมายืนละลิกละลี่อยู่นี่บ่ เออ
มาหาสิตาไหน
อ้ำ อ้ำ
พี่น้อง
จ้า
เอาสิตัดถุง
แยก
มาเด้อ
มาหมอแล้วลูก
แป้งนัวน่ะเหลือเฟือซื้อมา 3 โล หม้อละโล เออ บ่ หม้อละโลครึ่ง เอา
จะคือบ่ซื้อนำเฮาสิขายต่อ
อันสิเว้าใส่ร้ายก็บ่ บ้านเฮาบ่ว่าดอก เพราะว่าบ้านเฮาเขามักกินแป้งนัวเบิดบ้าน
แน่นอน
อันนี้เรื่องจริง
โอ้ย
จ้า ตอนบักพริกอีสนี่ป่าซะแล้วมันอยู่ไสวะ
จบละ
ค่ำมาแล้วก็หนาวเย็นพี่น้องเอ้ย เอาตังค์คุณเอามา
แม่นเป็นงัวปลอมบ่ คือเหม็นหน่อย
หมอสินาง
ปลาแดกนะเธอว่าแปลก
มันหอมกูว่ะ คล้ายๆแบบปลาแดกจ้ำนะ
เออ แม่นแม่น
ปลาแดกเขาจ้ำกินกับข้าว
3 ชั่วโมงนะจะเป็นหยัง
ปิดเครื่องเปิดใหม่ แคท มึงคือเปิดน้อยแท้ มันบ่สะใจ
เอาใหม่อ้าย
เร็วๆ ไอ้ไว้ โอ้ย บ่ทันใจกูเด้
นี่ นี่แน่ นี่แน่
โดดดีจ้า
นี่แน่ นี่แน่
ปาโต อีนาง หยุด <laughs> มึงหยุดนะ ค่อยๆเด้อมึง
เอาคือบ่บอกให้พ่อจักเทื่อ พ่อเองดอก
หม้อแรกพี่น้องจ๋า
ครึ่งโล
น้ำตาลพอซะก่อน
น้อง ถามแม่บักแคนติ
คือสิหลายเทื่อแท้ สบายแล้วสบายอีกอยู่ กูฮู้อยู่มึงสบายดี เอ้า
คิดว่าคลิปใหม่พี่น้องเอ้ย ยังตำพริก
บ่ได้เอาเล็ก
แดงจึ่ง
จ้ะพี่น้อง เรียบร้อยนะ แต่ยังบ่ทันแล้วนะจ๊ะ อ๋อ เห็น นี่สนี่ป่า มึงเบิ่งโคกนัดนี่ โอ้ย
ของอีน่ะก็เลิกเสิร์ฟเหมือนกัน
อย่าสุอยากได้ผัว
น่า คนนี้น้อย น่า ของเธอก็เลิกเสิร์ฟคือกัน
เฮ้ย ดีกว่ามึงเยอะ มึงจะมาพูด
ได้เรียบร้อย จะมากินกับข้าวปุ้น
น้ำข้าวปุ้นได้ซะ
น้ำข้าวปุ้นอยู่ใน ยังบ่ทันได้แล้ว เห็นไอ้กินน้อยข้างอยู่
อ่อนไหม
ไอ้กินน้อย ไปปรุงให้เฮาซะก่อน น้ำข้าวปุ้นนั่น
อ่อน เกาะแขนไว้โลด
ไอ้กินน้อยแล้ววะ มึงสิหนีนะ มึงหนีเด้อ
อีสนี่นี่มันวะ สนี่ลองอ้อนมึงดู มึงกะเอาเมือบรรณาการนะ เร็ว ได้ผลอยู่ อ้อนใกล้ๆ เกาะแขน
เมือบ้านป่านะ เห็นเฮาอยู่ บ่ตอบบ่ว่า
เนาะ บ่ ต้อง มึงต้องเฮ็ดให้เว้า
ไอ้กินน้อยจะสิเฮ็ดอยู่เดี๋ยวนี้น่ะ
เอ้า
กูแห่งบ่ตอบมึง
เราว่าสิเมือก็เมือทอดเราอะ
กูลักไหลสุดแล้ว
ตะลิงใหญ่จะสู้
เกาะคนละบาท
อย่าได้กินน้อยเอ้ย
เนี่ยเราบ่ได้ใน
ยัง ยังปรุงยังเลย
ยังเราบ่ทันได้ปรุง
เธออย่าลืมเด้อเฮ้ย อันหม้อใหญ่นะข้อยใส่เกลือไปแล้ว แต่หม้อน้อยนะข้อยยังบ่ทันใส่
เขาใส่แล้ว
หม้อน้อยใส่แล้ว
บ้า มันใส่เธออะ
สูให้มันเคลียร์กันเด้อ กินเบิดบ้านได้นี่
หม้อน้อยเนี่ย
นี่ เขาเฮ็ดแนวนี้สนี่ป่า
โอ้โห ได้สั่งนั่นมากอะ
จ้อย ใส่กะทิก่อน
กูมักเด้
ใส่ละลาย ไอ้กินน้อยเป็นนัว
แซ่บ
ตัวใส่บุทงอยากแซ่บสัน
แม่น
จ้อย
ถ้าจอยให้กะมัก
น้อง
ค่ะ โอเคนะคะ
ครับ น้ำตาล
พี่น้องภายในอยากตบอันสนี่ป่าเม่นมากด 1
สอง
อยากตบกระเทยหัวโปก สาวจ่อยสายอม กด 2 เขาก็อยากตบกูผิดแล้วบัดนี้เขากด 3 หมดแล้ว
เจ๊เจ๊แสดง
เอ้า สาวจ่อยบอกให้กด 4 ตบอีเจใช่เด้อ
ยังบ่ได้ลืม
พี่น้องมากินนำกันนะพี่น้องเด้อ บ้านใกล้ชิดมิตรใกล้เคียง บ่ว่าแต่บ้านเฮาดอกเนาะ อันนี้นะ เฮาสิเฮ็ดโฮงทานเนาะ เฮ็ดบุญนำกัน ขออนุโมทนาบุญนำเอื้อย นำป้า เบิดทุกคนนั่นแหละที่โมทนากันเข้ามาเด้อ ที่ร่วมกันทำกับเฮา มื้ออื่นอยู่ที่วัดศรีสมชื่นเนาะ พี่น้องเนาะ
บ้านนาโมง เมืองไซภูทอง
วัดศรีสมชื่น
แขวงเวียงจันทน์
มื้อนี้เฮาสิมีแขกพิเศษเนาะ เฮาเชิญมาเรียบร้อย สิมีแขกพิเศษ
ไปเนาะ อยากเห็นเนาะ
จ้า ไว้รอลุ้นเซอร์ไพรส์
เป็นนักร้องนักรำหรือว่านักหยัง นักกิน
แม่น นักกิน ตบกระเทยเนาะ
สูสิมาอยู่มื้ออื่น
พูดไปสิ
จักอีก มีจัก
แฟร์ๆโลดมา
ข่าวก็แล้วนะ
คันว่าบ่มาก็ตอบบ่มาโลด สิบ่ได้อันแบบมีหยังติดค้างอะนะ
มาพี่น้อง
เอ้า
เรื่องหยังสิบ่มา ของกิน เสน่ห์ มากอยู่แล้ว
ของฟรี
กินของฟรี ชอบ
เอาชอบก็ปิ้นไปทางผู้
ชอบค่ะ ของกิน
หม้อที่ 3 พี่น้องเอ้ย แล้วก็มืดเข้า มืดเข้า มืดเข้า มืดเข้าละ เนื้อปลา บ่เอาเผ็ดปานใดเด้อบักเสี่ยว ขออนุญาตเด้อพี่น้อง หยิบก้างออกก่อน บ่เอาเผ็ดเฮ้ย ให้เด็กน้อยเด็กเล็กกิน มื้ออื่นก็เป็นวันที่ 2 ธันวาเนาะพี่น้องเนาะ เป็นวันชาติ ชาติลาวของเฮาเนาะ แล้วก็พอดี ตอนแรกเฮาว่าสิจัดตั้งแต่วันอาทิตย์พู้นแหละ แต่บัดนี้ก็เลยติดงาน ก็เลยว่าสิมาจัดวันจันทร์บ่ วันอังคารบ่ บัดสิมาจัดจันทร์อังคาร บัดเด็กน้อยผัดบ่ได้หยุดโรงเรียนเด้ แต่มื้ออื่นนี่พอดีเขาหยุดเนาะ เฮาก็เลยเลือกเป็นมื้ออื่นที่ 2 ธันวา เป็นวันหยุดของเขาเจ้าเนาะ ของเด็กน้อยแน่ แล้วก็ของครูอาจารย์แน่ พอสิได้มากินนำกัน รสดี ต่อไปก็ แป้งนัวยั่วๆจ้ะ จบนะ เอาเบิ้ลเข้าไป แซ่บแน่นอนพี่น้องเอ้ย ใส่หม้อบักใหญ่นะพี่น้องจ๋า น่าใส่เฮ้ย เขาว่าเอาหมามา เธอลืมติ <coughs> ว่าให้เอาอีนากมา ให้มัดกันละลายซะ ขอบใจพี่น้องที่ติดตามนะพี่น้องเด้อ มาเอาบุญนำกันมื้ออื่นเนาะ อยู่วัดศรีชมชื่น บ้านนามอง พอไปมาว่ามาก็คิดฮอดเฮือนเด้ บ่ได้เข้าไปนอน ตั้งแต่มื้อที่พาอีพ่อไปโรงพยาบาล แล้วก็บ่ได้เข้าไปใกล้อีกเลย แต่เก่าแล้วเดิกดื่นเที่ยงคืนกะได้งมเข้าไป นอนเฝ้าเฮือนกะเวลาคนมากะ เวลาบ่มีไผแล้วเฮานอนเฝ้าเฮือนผู้เดียวเฮา แล้วบัดนี้มีคนมาแล้วก็ได้เข้าเมือนอนคือเก่าเนาะ ขนาดใส่น้ำเกลืออยู่นะ น้ำเกลือเบิดประมาณตี 1 ถอดสายน้ำเกลือก็ได้เข้าเมือนอนอยู่บ้านคือเก่า บัดนี้รถ โอ้ พูดมาแล้วเศร้านะ ขอบใจพี่น้องที่ติดตามเด้อ ไว้พ้อกันใหม่มื้ออื่นพี่น้องจ๋าเนาะ ไปแล้วจ้า